ครั้งหนึ่งผมได้คุยกับผู้บริหารโรงงานครับ ผมจับต้องได้ฮะ พี่เขามีสไตล์เก่งสั่งไม่เก่งสอน งานอะไรมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะสั่งงานไป ผมก็บอกว่าเอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ต้องค่อยๆเติมเทคนิคการสอนงานให้กับพี่เขา ผมก็บอกว่าพี่ครับขออนุญาตเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอย่างนะ เขาเรียกว่าการสอนงานแบบแม่ไก่กับสอนงานแบบนกอินทรีนะครับ สอนงานแบบแม่ไก่เนี่ยพอลูกเจี๊ยบนะฮะออกจากไข่มาเนี่ย แม่ไก่ก็จะพาเดินไปคุ้ยเหยื่อนะครับ แล้วก็ให้ลูกเจี๊ยบจิบกินเอง อันนี้คือการสอนงานแบบหนึ่ง แต่การสอนแบบลูกนกอินทรีฮะ ลูกนกอินทรีออกจากไข่มาเนี่ยมันยังบินไม่ได้ไม่มีขนด้วยซ้ำแม่นกอินทรีก็ต้องไปจับปลา ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเนาะที่เห็นในสารคดี ค่อยๆจิกนะฮะค่อยๆเอาจะงอยปากนะแม่นกค่อยๆเอาจะงอยปาก ฉีกเนื้อป้อนลูกทีละเล็กทีละเล็ก พอลูกเริ่มโตขึ้น มีปีกแข็งแรงมากขึ้น แม่นกอินทรีก็จับปลาเช่นกัน หรืออาจจะจับหนู แต่ฉีกเนื้อชิ้นใหญ่หน่อย ป้อนลูก สังเกตนะฮะ แล้วพอลูกนกอินทรีตัวใหญ่แข็งแรงขึ้น แต่ยังไม่พร้อมบินเนี่ย แม่ปลาแม่แม่แม่นกอินทรีก็จับปลามา แต่โยนให้ทั้งตัวเลย ไม่ฉีก ทำไมฮะ พี่บอกอ้าวก็ต้องให้ลูกนกอินทรีหัดฉีกเนื้อกินเองไง อ่า ผมบอกใช่ครับพี่ แล้วหลังจากนั้นแหละครับ พอลูกนกอินทรีเนี่ยกระพือปีกได้แล้ว นะครับ แข็งแรงมีปีกมีขนพร้อมแล้ว และพร้อมจะออกจากรัง แม่นกยังให้เหยื่ออีกไหมเออ พี่ก็บอกไม่อะมโนดไม่ไม่ไม่ผมก็เล่าให้ฟังต่อเลยฮะบอกว่า แม่นกอินทรีก็ต้องให้ความหิวฮะ เป็นตัวสอนลูกนกอินทรีฮะ ให้กระพือปีกแล้วบินออกจากรังเพื่อออกไปล่าเหยื่อด้วยตัวเอง แต่แม่นกไม่ได้ไปไกลๆนะ อยู่ใกล้ๆใช่ไหมครับ อยู่ใกล้ๆแล้วก็ให้ลูกนกเป็นเหมือนกับให้กำลังใจ ให้ลูกนกบินออกมา แล้วผมก็ถามถึงจุดนี้ผมก็ถามพี่ครับ ปกติพี่สอนน้องๆทำงานเนี่ย แบบแม่ไก่หรือแบบแม่นกอินทรีฮะ เขาก็บอก เออของเขาเนี่ยสงสัยจะเป็นแบบแม่ไก่นะ เอออะไรก็สั่งงานให้น้องทำเลย แล้วก็พูดง่าย on the job training อ่า ผมก็บอกว่า งานบางอย่างได้ครับ on the job training แต่งานบางอย่างฮะ ต้องไล่ step ฮะ จากยากจากง่ายไปหายากฮะ ไม่งั้นเนี่ย น้องเราคงลำบากแน่ๆ เหมือนแม่นกอินทรีฮะ อยากได้พญานกที่เก่งกาจ เราก็ต้องมี step สอนเขาครับ แต่ on the job training บางครั้งเราก็ต้องให้โอกาสเขา แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูศักยภาพเขาด้วย เพราะลูกไก่ ลูกเจี๊ยบเวลามันออกจากไข่แล้วมันเดินได้ฮะ แต่ลูกนกอินทรีออกจากไก่ยังไปไหนไม่ได้ฮะ เราต้องรู้ศักยภาพเขาด้วย ไม่ใช่ เรา สั่งอย่างเดียวนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ มาโนชพี่เลี้ยงนักบริหาร ขอบคุณครับ